สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆที่รักทุกคนรอหลานชายมาค่ะ รอหลานชายมาค่ะ ลูกสาวคนโตจะมาส่งช่วง7 โมงนิดๆค่ะ7 โมงเช้าอ่ะ ถึง4 โมงเย็น ก็มารับค่ะ แม่บ้านจะทำกาแฟค่ะ ทำกาแฟ กันแล้วก็จะพาน้องหมาออกไปเดินรดน้ำต้นไม้สวนหลังบ้านกันค่ะ ชีวิตแม่ปางเป็นคุณยายเลี้ยงหลานเต็มตัวแล้ว ช่วงนี้ก็ได้ ปะ ทำกาแฟแล้วก็ไปรดน้ำสวนหลังบ้านกันสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะกับแปลงผักสวนหลังบ้านเช่นเคยค่ะ กับ ลูกสาวคู่ใจน้องหมากุ๊กกี้ค่ะ ดู พริกกำลังงามกำลังออกดอกเลยค่ะ ดูเดี๋ยวแม่บ้านจะเอาเข้าบ้านนะคะเนี่ย แม่บ้านจะเอาเข้าบ้านแล้วแต่ว่าต้นนั้นดกมากค่ะนะ ดกมากมีแต่ลูก แต่ยังทันได้แก่เลยค่ะมะเขือเทศก็ดกมากค่ะ สวนหลังบ้านก็จะประมาณเนี้ยค่ะ แม่บ้านนะเอา ต้นนั้นเนี่ยค่ะ ผักกันจ่อนลงค่ะ จะทันกินไหมเนี่ย อีก2 เดือนก็ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว คุกกี้ บรรยากาศหลังบ้านก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เครื่องแอร์สองเครื่องนะคะ ริมรั้วบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ริมรั้วบ้านจะมีต้นไม้ โขดหินนะคะ ริมรั้วบ้าน ดกบอกค่ะเพื่อนๆค่ะ มีแต่ลูก ดกมากค่ะ แอปเปิลหน้าบ้านค่ะ แต่ละกิ่งก้านนะคะ โอ้ย ปลูก ต้นไม้หน้าบ้านเนี่ยได้ดูทั้งดอกช่วงสปริง ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะได้กินหมากแอปเปิลก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ เริ่มเป็นสีพีชแล้วค่ะ ไฮเดรนเยียแลมไลท์ของแม่ปาง
Are you playing with April? There she is. It's April. April. He's showing you what he can do. He can't do much. He can't do much yet. But he's showing what he can do.
What Grandpa do over there? What Grandpa do over there, Luca? Grandpa take Cookie for walk. Ooh, Grandpa take Cookie for walk. Grandpa พาน้องหมาคุกกี้ไปเดินนะครับลูก
Come out for a minute, Glenn.
ตื่นนอนและหลานชาย วันนี้อยู่กับคุณยายอีกเช่นเคย เอา สวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับหลานชายลูกกาตื่นแล้วครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ
You go.
เลี้ยงหลานคือเก่าค่ะ ลมบอยสวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับคุณยายครับบอกอยู่กับคุณยายครับ เพิ่งนอนตื่นครับ ออกไปเดิน ชอบกุ๊กกี้ อะกุ๊กกี้
What am I supposed to do with this toy?
He's playing with it. He's smiling. See, you're making him smile.
How am I supposed to play with baby?
Just like that.
Then move.
No, I mean the banana.
Oh, okay. She wants to.
Whoa, whoa. <laughs> Your mama's away.
อโม มู โม มู โม กุกกี้เลี้ยงหลาน กวางค่ะ กวางป่ากำลังออกมาหากิน ช่วงเย็นๆ เดี๋ยวให้น้องกุกกี้จัดการก่อน น้องกุกกี้ ไปแล้วที่ไปเลย ไปเลย ไล่กวางแตกกระเจิงเลย โอ้ย แม่บ่เห็นลูกเห็นก่อนสามตัวตะกี้เนี่ย What you have, Cookie? Ooh.
And now it's on the driveway.
Okay, dear.
Still eat it.
Okay.
Licking in the driveway?
And the grass.
That's bad.
Oh, Cookie.
Cookie is making a mess. Cookie, Cookie, no. That's bad. Cookie.
นกร้อง
All gone, Cookie. No more.
I'm gonna get the other one. Why is there socks? I want to eat the donut.
Donut too. Oh my goodness. How you cappuccino? กินโดนัทหลานชายหลับ Yummy ไหมเดียได้สิโอ้ sprinkle on ตุ๊ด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 แซ่บอยู่บ่เปิ้นนั่นนะมารับลูกชายแต่ว่าลูกชายนอนกลางวันยังทันตื่นส่วนทางนี่นะพากันไปสตาร์บัคมา นั่งกินโดนัทสตาร์บัคโอ้ยสตาร์บัค
Starbucks
It's both.
Both. Oh, both. Oh my goodness. Hear that cookie? Both. ค่ะวันนี้อาหารเย็นของแม่ปางค่ะ ก็มีพาสต้าแล้วก็ลวกผักค่ะ แล้วก็ข้างในนี่ก็เป็นซี่โครงหมูอ่อนอบค่ะ อบซี่โครงหมูนะคะ นี่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ อาหารมื้อเย็น อาหารง่ายๆสไตล์แม่ปาง เส้นแม่บ้านก็ต้มมาสักพักหนึ่งแล้ว นิ่มแล้วได้แล้วค่ะ เดี๋ยวขอทำอาหารเย็นให้เรียบร้อยก่อนค่ะ นี่ก็ได้แล้วเป็นซี่โครงหมูอบบาร์บีคิวนะคะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เวลาเสิร์ฟเราก็จะเสิร์ฟประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ3จานเราก็จะเสิร์ฟประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวทำอาหารเย็นเสิร์ฟอาหารให้สองพ่อลูกค่ะเรียบร้อยก่อนเนาะค่ะ อาหารเย็นมื้อง่ายๆของแม่ปางค่ะ ไปแล้วสำหรับอาหารเย็นวันนี้ กิจกรรมหลังอาหารเย็นค่ะพาน้องณลินออกมาดูหนังสามพ่อแม่ลูกค่ะ หลานชายกลับบ้านก็พาณลินมาดูหนังนะคะเพื่อนๆค่ะ พาณลินมาดูหนัง กิจกรรมโอเคค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปาง and น้องณลินนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ